ถ่ายใครอ่ะ
น้องด้วย เฮ้ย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 ฮะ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  อะไร ฮะท่าอะไรตะตุงตวง เอาน้องหยิบแล้วเมียน้องหยิบโทรศัพท์แล้ว เอาเต้นเนี่ย เปิดการ์ตูนให้น้องดูสรุปน้องอยากดูการ์ตูนไหม
การ์ตูน
การ์ตูนมีไหมฟอยแอนฟิลแอนฟิล
มี การ์ตูนแบบ
แอนฟิล โอ้โห โอ้โหโอ้โหเพลงยังไม่ขึ้นเลยเห็นไหมน่ะ
การ์ตูนผี ว้า
ตาเอ
ได้
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้พี่เมีย
เล่นได้เลย ผีนี้แล้วกัน
สองคนพี่น้อง
ผีน่ากลัวมากเลย
ไหนไหนไปดูสิผีน่ากลัวไหมผีน่ากลัวไหม
แก๊งมิดไนท์
เฮ้ย
แก๊งที่คึกคะนองตามประสาวัยรุ่น
ไหน
แก๊งนี้เป็นโจรกระจอก จะออกลักเล็กขโมยน้อยตามบ้านต่างๆ
โอ้โหทำตาดู
จะอาศัยช่วงที่ไม่มีคนอยู่บ้าน เข้าไปขโมยของมี
ไม่มี
ฮะ
ค่าชิ้นเล็กๆ เพื่อไปขาย เอาเงินไปใช้สำมะเลเทเมา
กดไลค์กดติดตามสับตะไคร้ด้วยนะครับ